<coughs> ก็ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะอืม ก็ ถ่าย ขากลับจากที่ทำงานเนาะเออ ก็ มาฉลอง หนึ่งหมื่นโล ตอนนี้มันได้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โลละอืมอีกประมาณสามโล ซึ่งขับกลับบ้านยังไงก็ครบหมื่นพอดี อืมก็เก็บไว้เป็น คลิปไว้ดูแล้วกันว่า เออ เราเคยขับถึงหมื่นโลกับรถที่เริ่มต้นด้วยกันที่ศูนย์โล เออ บิ๊กไบค์คันนี้ไม่ใช่คันแรกนะครับ อ่ะ ถ้าเป็นบิ๊กไบค์อ่ะ อันนี้คันแรก แต่ว่าผมเคยขับตัว เอ็ม เอส เอ็กซ์ เนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี มาก่อน แต่ว่า เอ็ม เอส เอ็กซ์ มันเป็นมือสองเนาะ แต่อันนี้มันเป็นมือหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ เริ่มขับศูนย์โลไปกับน้อง อืม แล้วก็ วันนี้ กลับบ้านเร็วด้วย แต่ก็รถแอบติดนิดหน่อยเนาะ ตอนแรกถ่ายไว้แหละ ตอนออกจากที่ทำงานมาถึงสี่แยกมอเกษตร แต่ว่า ไม่ลงดีกว่า เพราะว่า รถติดมาก แล้วก็น่าจะเสียเวลามาก อืม แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรทั้งคลิปเลย เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดละ เอ้ย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เก้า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 เลขสวยแล้ว หนึ่งหมื่นโลเรียบร้อยในที่สุดเอ่อสถานีต่อไปก็คือ สองหมื่นไม่สิหรือหนึ่งแสนโลนะจะวิ่งได้ไหมก่อน แต่คิดว่าคันนี้น่าจะเป็นคันสุดท้ายแล้วครับสำหรับขับจริงๆจังๆเพราะว่าจริงๆก็ดูพวก มือสองเนาะ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน คือมันสวยแหละแต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์ เออประมาณนั้น คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกก็มีแค่นี้แหละเนาะก็ดูผมขับรถเล่นไปเรื่อยก็ได้ แต่ happy แล้วครับหนึ่งหมื่นโลคิดไม่ถึงเหมือนกันว่าตัวเองจะขับมาถึง เอ็ม เอส เอ็กซ์ ผมขับน่าจะได้ สามหมื่น มั้ง อืม สามปีสี่ปี อันนี้ก็เพิ่งครบปีพอดีก็ครบหนึ่งหมื่นก็เรียกได้ว่าผมขับปีละหมื่นแล้วกัน เออ แล้วก็อ๋อแต่ว่าก่อนหน้านั้นอ่ะผมไปเป็นไม่เหมือนจะพูดสักคลิปหนึ่งเนาะ ผมไปเป็นครูสอนเกาะเต่า ก็เท่ากับว่าไม่ได้ดำน้ำมาประมาณหกเดือน เอ้ยไม่ได้ขับ motorcycle ขอโทษครับไม่ได้ขับ motorcycle มา สองเดือนซื้อซื้อไว้กุมภาแต่ว่าไม่ได้ขับ สองถึงสาม เดือนกลับมาอีกทีนู่นเลยสงกรานต์ไว้ พฤษภา นั่นแหละครับถึงจะเริ่มขับก็เนี่ยครบหนึ่งหมื่น จอดทิ้งไว้ที่โชว์รูมประมาณสามเดือนได้ ไม่ค่อยอยากจอดตรงทางม้าลายเลย ติดแฮะ ร้อนจัดหิวน้ำ เพื่อนๆจำคลิป รีวิวหมวกได้ไหม เออเดี๋ยว ถอดให้ดูไอ้คำว่า magnet ข้อง่ายของการถอด เนี่ยเดี๋ยวจะถอดมาติดตรงนี้ให้ดูว่ามันจะเป็นวงไหม ดูนะ ก็แค่ขับให้ช้าลงเนี่ยแค่นี้หลุดแหละกล้องเหลือนะ แล้วก็เปลี่ยนมุมไปมุมนี้ อ่ะ เป็นอีกมุมนึงละไม่รู้ว่าเห็นหน้าผมไหม อืม แค่นั้นแหละ ตอนนี้ผมใส่ เอ็น ดี filter อยู่เนาะเออแล้วก็ ตัวไมค์อยู่ใน ตรงนี้ อืม อ่าน่าจะเห็นภาพขึ้นเนาะ หวังว่า <coughs> ประกอบการตัดสินใจเพื่อนแล้วกัน ว่ากล้องตัวนี้มันดีไหมเพราะว่าผมเอาไปลุยทุกอย่างอะนะ ใต้น้ำอ่าแล้วก็นี่แหละขับ motorcycle เร็วๆสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ลองแล้ว ก็ไม่มีปัญหาอะไร ลงน้ำลึกสี่สิบเมตรก็ไม่มีปัญหาอะไร อ่าแต่ลงผมใส่เคสเนาะ เรื่องเหลืออากาศเนาะสกายไดวิ่งไม่ก็ขับเครื่องบินก็เล็งไว้อยู่ <laughs> นั่นแหละ แล้วก็ถ้าถามว่ารถนิ่งแค่ไหนก็ตอนนี้ไม่มีคนเนาะ งั้นก็ผมสามารถเอามือออกสองด้านได้เลย มันก็นิ่งระดับ หนึ่งเนาะ อ่ะเดี๋ยวรอดู เห็นไหมแป๊บหนึ่งพอดีมีรถผ่านแล้วก็ save ความปลอดภัยเนาะ อ่ะ เห็นไหม อันนี้สามสิบสาม สามสิบสอง สามสิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ก็ นิ่งนะ ไม่สั่นด้วย ขับเร็วก็ไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่หรืออ๋อ <laughs> ลืมบอกว่าติดกันสะบัดด้วย แต่ตัวรถจริงๆอ่ะ เขาบอกว่ามาแต่แรกก็นิ่งอยู่แล้วเนาะ อืม อืมเหม็นมาก หน้าผมควันเนาะ <coughs> ก็ ถึงซอย ถึงถนนนวลจันทร์แล้วเนาะ ก็คือบ้านผมอะเนาะ ก็เดี๋ยว คลิปนี้ น่าจะ ได้เวลา ตัดจบแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย